แล้วหลุดไปนะครับ ตีปุ๊บกินเลยครับผม ใส่ตีใส่หัวมันแน่ครับผมกำลังจะเก็บเบ็ดจะมาทิ้งเหยื่อนะครับ ติดปลาครับ ก็สภาพหมายวันนี้นะครับ เดี๋ยวผม จะลงตรงนี้นะครับผมว่าขนของมากองแล้วถ่ายบรรยากาศให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับ ตอนนี้ผมอยู่บนฝั่งนะครับ ยังไม่ได้ลง วันนี้ยังไม่มีใครมาเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวขนของลงด้านล่างกันก่อนครับผม คือต้องปีนเนี่ยลงไปครับผม สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับ สวัสดี FC ช่องแมวกินปลา Channel นะครับ แล้วก็สวัสดี นานาที่รักในการตกปลานิลนะครับ หมายธรรมชาติสายคลองนะครับผม ก็วันนี้นะครับน้าแมวก็พาเพื่อนๆและนานานะครับ มาตกปลานิลที่ คลองห้า คลองรังสิตนะครับ เป็นหมาย หน้าสนามกอล์ฟกรุงกวีนะครับ วันนี้มาเป็นครั้งที่สองนะครับ เมื่อที่แล้วมาแล้วมาลองแล้วครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็ มา ลองเป็นครั้งที่สองก็หมายก็อยู่ใกล้ๆกับครั้งที่แล้วนะครับ ขยับมาทางซ้ายมือนะครับ นิดนึงนะครับ ก็ ตอนนี้มานะครับยังไม่มี นานาตกปลาท่านใดมาเลยนะครับ ผมมาถึงหมายเนี่ย 6:40 ก็ ตอนนี้ผสมเหยื่อ ตีเบ็ดไปแล้วชุดแรกนะครับ ผมก็เดี๋ยวมาติดตามรับชมผลงานกันนะครับว่าการมาตามหาปลานิลเนี่ยที่กรุงกวีนะครับ ครั้งที่สองผมเนี่ย จะเป็นอย่างไรนะครับ วันนี้มีเวลาตกถึงแค่เที่ยงนะครับ ผม เพราะว่าตอนบ่ายก็ต้องไปทำงานนะครับ ก็ก่อนรับชมคลิปก็อย่าลืมกด Subscribe ให้น้าแมวด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปมาให้เพื่อนๆได้ดูได้รับชมกันนะครับ ผม ก็พยายามหาหมายใหม่ๆเปลี่ยนที่ไปเรื่อยนะครับ เราไปรับชมคลิปกันครับบาย ครับเดี๋ยววันนี้มาดูอุปกรณ์หน่อยนะฮะวันนี้ก็เป็นคัน7 ฟุตนะครับ เวท85นะครับผม ก็วันนี้น้องแมวเอามา6คันนะครับ แต่ว่ามาดูตรงนี้นิดนึง คือ ที่หมายนะครับวันนี้น้ำแรงครับน้าแมวก็เลยเปลี่ยนตะกั่วนะครับเป็น15 กรัมนะครับจากที่ใช้7 กรัมนะครับ ก็เปลี่ยน ครับตอนนี้ถึงหมายแล้วน้ำ มองในกล้องอ่ะเหมือนจะไม่ไหลแรงนะครับแต่จริงๆอ่ะมันไหลแรงนะครับผม ก็เลยต้องมาเปลี่ยนนะครับ เพราะไม่งั้นนะมันจะไหลมารวมกันหมดนะฮะ ก็ ตอนนี้ก็เตรียมอุปกรณ์คันเบ็ดเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปผสมเหยื่อกันนะครับผม ก็ผสมเหยื่อนะครับน้ำไหลแรงก็แล้วก็เอาเหนียวๆหน่อยนะครับผม ประมาณนี้ได้ละ เพราะว่าถ้าเราปั้นเหยื่อ นุ่มเกินไปนะครับ สำหรับไม้เนี้ย เหยื่อมันก็จะหลุดก่อนนะครับปลาก็ยังไม่ทันมากินเหยื่อหมดก่อนนะครับ เราก็จะเป็นการนั่งเฝ้าตะกร้อไปนะฮะ โอเคเดี๋ยวน้องแมวขอปั้นเบ็ดใส่ ตะกร้อก่อนนะครับอ๋อ ตะกร้อนะครับเดี๋ยวให้ดูตะกร้อด้วย น้องแมวจะเก็บแบบนี้นะครับ ผูกมาแล้วก็เก็บ ใส่เป็นบล็อกอย่างนี้นะครับก็ตะกร้อจิ๋ว2 เซน นะครับแล้วก็ ตะขอ 0.8 กับ 1 นะฮะ แล้วก็เกี่ยวเม็ดโฟมเล็กๆครับ มาโอเคเดี๋ยว ไป รับชมคลิปกันครับผม โอเคครับตีไม้แรกนะฮะเดี๋ยวมาลุ้นผลงานกันครับผม คันเริ่มมีอาการครับปลายเริ่มขยับแล้วนะ ตัวแรกตะเพียนครับผม มาแล้วครับผมนินแต้มแรกตัวสวยเลยครับผม ดึงไปติดอะไรก็ไม่รู้นะเมื่อกี้นี้นึกว่าติดตอครับ มาอีกแต้มครับผมตัวสวยครับ เปลี่ยนครับ สองแต้มเลยครับผม แต้มครับผมปลานิลไซส์สวยๆครับ มาอีกแต้มครับผมเพื่อนๆ มีผักด้วยนะครับผักลอยมาเต็มเลย เนี่ยติดตะกร้อ โอ้กินคันพุ่งเลยครับเสียดาย หลุดครับผม โอ้เซ็งเลย ครับไอ้คันเมื่อกี้ครับที่กินแล้วกระเด้งนะครับแล้วหลุดไปนะครับตีปุ๊บกินเลยครับผม สงสัยตีใส่หัวมันแน่เลยฮะมาอีกแต้มครับผม นี่สายสวย ไอตัวนี้กินตอนไหนไม่รู้ครับผมกำลังไปเก็บเบ็ดจะมาเช็คเหยื่อนะครับ ติดปลาครับแต่คันไม่ขยับเลยนะครับโอ้มีกินนอนก็มีนะครับปลานิล มาอีกแต้มครับผม เนี่ยครับผมปั้นเหยื่อเหนียวๆนะครับเหยื่อยังไม่แตกเลยนะครับปลากิน ก็สามารถปั้นต่อได้เลยนะครับตีต่อได้เลยปลดปลาแล้วก็ตีต่อได้เลยนะครับ น้ำแรงฮะต้องปั้นเหนียวๆครับผม มาอีกแต้มครับสวยๆเลยฮะฝ่ามือทุกตัวครับผม มาอีกแต้มครับ มาอีกแต้มครับผม ล่อนมาเลยครับผมติดสองตะขอเลยตัวนี้ ปลาดึงคันตั้งดีเลยครับผม นี่ โบโบเลยครับ ยังกินอยู่อีกคันนึงนะครับน่ะ กินพร้อมกัน2คันนะฮะ ปลดแล้วก็ไปวัดอีกคันนึงต่อครับผม อีกแต้มครับผม แต้มครับสวยๆ ครับทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลา 9:40 นะครับผมจะ มีเวลาตกถึงแค่ 11 โมงนะครับเพราะว่า เดี๋ยวช่วงบ่าย ต้องไปทำงานนะครับผมก็ตอนนี้เหลืออีกประมาณเวลาอยู่ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับ เสียดายนะปลากำลังเข้าดีๆ ไม่มีโอกาสได้ตกหมายกรุงกวีเต็มวันทั้งทีเลยนะครับก็เต็มที่ก็ได้ 3-4 ชั่วโมงเองนะฮะ ก็เดี๋ยวจะเก็บเบ็ดเปลี่ยนเหยื่อ ใหม่ทั้งหมดครับผมแล้วก็เดี๋ยวมาติดตามรับชมกันมาลุ้นกันว่าจะได้เพิ่มเปล่าครับ แต้มครับ พันเบ็ดพันกันครับปลดมานะครับ ตัวสวยๆเลย โอเคตัวนี้ก็จะเป็นตัวสุดท้ายนะครับเพราะว่า น้าแมวจะเก็บเบ็ดกลับแล้วนะครับเป็นเวลา ตกวันนี้ก็เป็นเวลา2 ชั่วโมงครึ่งนะครับตอนนี้เป็นเวลา 10 โมงครึ่ง ครับต้องเก็บของนะครับกลับบ้านแล้วครับวันนี้ก็ มาตก3 ชั่วโมงนะครับมาเอาคลิปมาฝากเพื่อนๆนะครับผม ก็ถ้าเพื่อนๆอยากมาจุดนี้นะครับเดี๋ยวผมจะ ปักหมุดไว้ในคอมเมนต์ของ YouTube นะครับผม เพื่อนๆกดเข้าไปดูได้เลยนะฮะแล้วก็กด Google Map ตรงมาตรงนี้ได้เลยนะครับผม นะครับตัวนี้ใหญ่มากเลยนะ เดี๋ยวแม่จะให้ดูครับตัวใหญ่มากตัวนี้ นี่ ตัวเท่านิ้วชี้นะครับ โอ้โหมากินได้นะ โอ้โห โอเคเดี๋ยวปลดปล่อยน้องไปครับ นี่น้าแมวก็เก็บของเสร็จแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยว มาชมผลงาน ตกปลานิลคลอง รังสิตกรุงกวีนะครับ3 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงหน่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 10 โมง 10:40 แล้วเดี๋ยวให้ดู 10:40 ก็เดี๋ยวไปดูผลงาน ในกระชังหน่อยนะครับว่าเป็นยังไงนะครับวันนี้ นี่ครับ ก็ประมาณสัก30 แต้มนะครับผม ก็สุดท้ายนี้นะครับ ก็อย่าลืม กด Subscribe ให้น้าแมวด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ แล้วก็ น้าแมวจะไปทำคลิปที่ไหนอีกก็ฝาก คอยติดตามผลงานกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ